สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาจอบเบิงฝรั่งแต่งหน้า
ค่ะ
ฝรั่งแต่งหน้าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแบบทุลักทุเล
วันนี้จับเวลาไงแม่เลยรีบ
จับเวลาไปไหน
วันนี้จานจับเวลาแม่จับเวลาแต่งหน้าแม่
จับเวลาไปไหนล่ะ
ไม่ไปไหนนางอยากดูว่าแม่นางแต่งกี่นาที
ให้แม่รีบ
แม่รีบไปไหนคะ
แม่ไม่ได้รีบหาลูกก็ลูกลูกก็ไม่ได้รีบแต่ว่านางอยากรู้ว่า แม่นางอะแต่งแบบยังไงยังไง
ลูก ลูกก็รีบยุรีบไปรอ
ใช
ก็
่
ห่วงรอหลายกว่า
เดี๋ยวค่อยจะเอาของนาง ของนางเสีย ของนางเสียแล้วนางจะมาปรับคืน
ปรับแน่
เบิ่งแต่คนตาแล้วเนี่ยใส่ก็ยังอัน ใส่ก็ยังอันบ่ได้ตัดอยู่นี่
ตัดแล้วนะขนตานะจ๊ะ ตัดขนตาแล้วนะจ๊ะ
เอ้ย เมื่อคืนนี่หมานบ่เมื่อคืน
ไม่หมานจ้า
ตีมหนาเวทีว่าหมานแล้วแต่
ไม่หมาเลยเนาะเนาะเนาะ
เทป
ว่าหมานยังคือเต็มกับตาอยู่
แม่ เทปพันสายไฟค่อยเสีย
ไม่หมานจ้าไม่หมานจ้า
โอ้
มันไม่บอกด้วยว่าได้เท่าไหร่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เท่าไหร่ล่ะ
ไม่หมานจ้าไม่หมาน
ไปนอนใส่ม้าเมื่อนี่
ไม่หมาน
ไปนอนไหนมานอนสีคิ้ว
นอนที่คิว
นอนสีคิ้วนอนมาสั่น
นอนสีคิ้วแต่
นอนมาสั่น นอนเอาไปอย่าสีลูก
พี่เปาเราไปนอนน้ำตกคุณเลย
ฮะ
ไปนอนที่น้ำตกหายใจออกมัน
แม่แม่จับขึ้นหน่อย
เอาคือวางสั่น
เอ้าก็นอนน้ำตกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเล่นมุกอะไรก่อนเดี๋ยว
ก็นอนน้ำตกเธอบอกเธอบอกนางว่านอนน้ำตก
นอนน้ำตก
นอนในน้ำ
นางก็เลยคิดว่าเธอน่ะนอนอยู่ในน้ำตก
อ๋อนอนในน้ำตก
หายใจออกบ่
หายใจออกแล้วเนาะ
นอนใกล้น้ำนอนใกล้น้ำตก
นอนอยู่เทิงไม่ได้นอนอยู่ใต้
เอาก็นอนอยู่น้ำตกก็ต้องอยู่ในน้ำตกตัว
กาวกะนั่งอยึดน้ำตกแบบที่ว่าตรงนอนน้ำตกก็คือน้ำตกนอนตกนอนน้ำตกก็คือน้ำตกน้ำตกอยู่ใส่กับนอนน้ำตกอยู่นั้นน้ำตก
นอนน้ำตก บ่เจ็บบ่
นอนน้ำตกซื่อๆน้ำมัน
อามันไปเรียนอาขึ้นเวที
โอ้ยหาเอ้ย
นอนน้ำตกว่าเจ็บบ่น้ำมัน
โซเฟียออกไปข้างนอกเจอกันแป๊บหนึ่ง
โอเคไหมโอเคไหม
มากอดเทปพี่ดอก ว่ากอดเทปพันอะไรจ้านี่จ้า
เทพันสายไฟจ้ะ
ไม่มีใครไม่มีใครเห็นหรอก
เทพันสายไฟค่ะ
อันนี้ผมจริงไหมนี่
ผมจริง
ผมจริง
ผมจริงพันใส่ว่าสีบอลห้าวออกวันอย่างตี
ใช่
แม่มีเทคนิคค่ะ
ผมหลุดทุกวัน
แม่อันนี้สเปรย์สเปรย์แข็งมาเนี่ย
ห้าวออกเลยค่ะ สเปรย์แข็งค่ะแต่แบบไม่มีกลิ่น
อ๋อ
ต่อไปก็จะ
ต้องใช้แบบนี้เพราะว่านางนางแพ้กลิ่นสเปรย์อยู่นิดนึง
พอเวลาแกะก็คือตัดผมตรงนี้ออกเลย
พอเวลาแกะก็ตัดทิ้งไปเลยผม
เออฉันก็จะตัดผม
ตัดไปเลยตัดเป็นสาวผมบอบ
ล่าสุด ล่าสุด เล็บรุด เล็บรุด
แม่แม่ใจร้ายกันมากค่ะ
ชุดไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่บอก
นี่เป็นส้มจีนี่จ๋า มีกากเพชรป่ะมาเนี่ย
ใส่กากเพชรด้วย กากเพชรที่ใส่ผู้หอม
แม่กัมบี้มีไหม
แมงกะบี้ก็มี
ผมลงไปคักๆโลดแม่งกัมบี้ ทั้งเพชรทั้งแม่งกัมบี้
หนูเคยเอาเพลงนี้ไปร้องประกวดด้วยนะหนูได้ที่เท่าไหร่วะ ตอนนั้นเราเพลงนี้ร้องประกวดแล้วได้ที่เท่าไหร่นะแม่สอง
ฉันยอมเน็ตแล้วล่ะ
กับเท้ายาโม
ฉันยอมอินเทอร์เน็ตมันบ่เลิศมันทุกคอ
แล้วแต่มือเด้แล้วแต่เอาเจ้าของใคร
ว่าแต่นี่ขอคือสิมันถ่ายคลิป
แม่ เอาของใครมาม้วนล่ะทีนี้น่ะ
ไปยืมที่มัวไป
โซเฟียไปยืมที่ม้วนมาลูก
เป็น
อืม
อะไร
จะม้วนให้มันเป็นรอน
อ๋อจะให้เป็นรอนเหรอ
เอาเอาที่รีดผมมานะ มันถึงเร็ว
ฉันใส่
เอาที่นี่หนีบผม
ฉันยังไม่ใส่
โซไฟ
เกียมอยู่ใส่วะ
มีแนวหนีบไหมลูก
ไปเลย
มีแตะกันไกลค่ะหนีบออก
ไม่ตากันไกลบอก
นั่นไงแม่แก้วอยู่ข้างเต็นท์เขียว
มันมีอย่างจ้าจังไปเอ้ยลูก โยโยโยมาเฮ้เฮ้เฮ้ ฮิฮิ
มันแบบว่าอยู่ซื่อๆเนาะเพื่อน
แม่ใส่ชุดก่อนก็ได้เพราะหนีผมมันต้องขึ้นลุกขึ้นนี่
ไปผู้พาม่านนะบ่มาเอิญ
ฮะ
ไปผู้พาม่านบ่มาเอิญ
วอ
ไอ้ลาเมียส่งเอกสารคู่ก่อน
มันจะไปโรงเรียนได้หรอ
เอาคือวางสั่น
แม่พี่ ก็จะใช้เก้าอี้นั่นแหละ
ปาด เพชรมาประมาณสวนหนึ่ง
ถ้าแม่พวงได้เข้าในช็อปไอ้แต่งผมน่ะไม่ต้องห่วง
แม่เพิ่งลุกขึ้นก่อน
เอาแล้วทำไมไม่ซื้อมาฝากด้วยอันนี้
อ้าวไม่อืด
อย่าพึ่ง มาเปลี่ยนชุดก่อน
ไม่ฉันจะเอาแบบใสๆแบบนี้
อย่าเพิ่งเปลี่ยน
ใส่ชุดแล้วหนีบผมแหมแต่นั่งเก้าอี้
ไม่ได้ใส่ชุดไม่ได้
เอายัดเถียงซางแหม ศิลปินห้ามเถียงผู้จัดการส่วนตัว
ต้องนั่งใช่ไหม
เออ
ห้ามเถียงผู้จัดการส่วนตัวเด้อ
เออ
เดี๋ยวผู้จัดการส่วนตัวจะจะหยุมคอ
กอกใส่
เดี๋ยวผู้จัดการส่วนตัวหยุมนะจ๊ะ
ก็แต่ต้องนั่งตารางฉันต้องนั่งข้างเทิง
ไม่ใช่ค่ะแม่ต้องยืนหนูต้องนั่ง
แม่
ปาดา
หันหน้าไปทางโน้นสิคะหนู
หันไปทางนู้นเสีย
โอ้โห
เออ
นั่งหน้าตลอดพอวอเลยเนาะรอนนี่เนาะ
อุ้ย
เดี๋ยวไปเหยียด
อย่าไปอีกหนูยังไม่ใกล้ชิดปะนั่น
สั่งศิลปินให้ศิลปินจะเป็นเรื่องเยอะ
ศิลปินนี่เรื่องเยอะจริงนะ
เรื่องเยอะมาก
ไม่เยอะหรอกเพราะว่าเรื่องน้อย
มาขึ้นนอนหลับป๋าติบกระตายแม่ขนติบเอามานับให้นอนหันหลังใจเลยว่ะ หมอนี่ ตาอยากนอน
คนมันอยากนอน
แล้วเบิ่งเว้าน้ำเฮาจ่อยจ่อยจนหอดโคราชกัก
เล่นโทรศัพท์แบบดิจิตอล
มันยังล่ะมันยังมาโลนคักโลนแน่แท้หย่อน
อ่ะ
มาโลนคักโลนแน่ ผมอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
โอ้ยเน็ตเอ้ยโหลดให้กูแน่ถอสูเน็ต
เอาว่าวเธอมันบ่โหลดอยู่อยู่นี่
ค่ายได้ก็คือเก่าหัน มันจ่ายเดือนละหมื่นกับบ่เลิศคือเก่า
บอค่ะบอเลิศ
สัญญาณมันไม่มี
นี่ขอบคุณแม่
ให้ทำมาหากินแหน่เถาะ
ขอบคุณแม่ฮะตัดชุดให้ มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
แม่ฮักตัดชุดให้อีกแล้ว ดีใจแทนน้องบ่เป่า
ดีใจแล้วเนาะผู้ใดมาสนับสนุนนี่ดีใจแล้วเนาะ
เป็นเพราะพี่เปาเลย
ได้ฟังแล้วดีใจ
มาอีกแล้ว
พี่เปาพี่เปา พี่เปาทำให้น้องได้แบบว่า
ย้อนย้อนเจ้าเฮ็ดให้เฮ็ดให้คนรู้จักน้อง
คนรู้จักน้องเยอะ
มาทายมามาทายดูดู
หลายคือ เฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นเข้าใจเฮาหลายขึ้น
อดีละลา
แล้ว
คอยเป็นคอยไปเดี๋ยวโตนอลูกฝรั่งฝรั่งดังโม
ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด
ชอแม่ยังเบิดฝรั่งปลอมนี่พี่น้อง
ปลอมอยู่เด้
ฝรั่งปลอมตัวเว้าภาษาอังกฤษก็บ่เป็นเนาะ
มันก็ว่าเป็นอยู่ไง อย่างเช่น สวัสดีค่ะคือสี่ไง
เอาสวัสดีค่ะก็สิเป็นภาษาอังกฤษ
อังกฤษกับสำเนียงอังกฤษนะ
ฮะ มันใช่เหรอ
ฮะ
ใช่ไงแค่สำเนียง
สำเนียงอังกฤษบ่นะ
แล้วบ่
สวัสดีค่ะ
yes no okay
แม่นแล้วจ้ะ
โอเค
แม่นแล้วจ้ะ
ฝรั่งผู้นี้มักกินตำบักหุ่งเป็นประจำนี่พี่น้องโดยเฉพาะ
บางแม่น่ะเขาเจ้าคุยตำฮงคุยกับกับไข่กับทอดไก่มันจ้ำปลาแดก
โดยเฉพาะที่มีตอนปลาแดก โดยโดยที่ว่าต้องมีตอนปลาแดกปลาร้ามากหลาย
ไม่มีแต่ว่ามีข้าวปุ้นกับปลาแดกก็พอใจแล้วค่ะ
ใช่ไหมปลาแดกแซ่บปากแดงได้ไหม
ใช่ อร่อย อร่อย จะบอกว่าปลาแดกแซ่บปากแดงแซ่บนะคะ เพราะว่าก็แซ่บตามซื่อ
บ่ปลาเค็ดร้อนดีแท้แม่เอมี่แม่
ถนัดใช้ตัวหนีบไง ถ้าเป็นแบบว่าไอ้นั่นน่ะมันไม่ถนัด
อ๋อลังงวดอย่างงี้เนาะอู้เฮ็ดดีเฮ็ดดี
ที่จะมีเวลา ถ้าบ่มีเวลาน่ะรวดคือเดียว
พี่แบมกินหยังค่ะ
เอา
อิหยังเนี่ยซุมนี้ชอบอันสาระแหน่ไปทุเรื่องหั่นล่ะ
มีอีกเนี่ยลูกว่านี้สิ
เออ
หนูมันแข็งกระด้างมากเลยเหรอ บางทีมันก็ไม่ได้อะไรนะ
ว่าก็คือเด็กน้อย
ใช่
อย่าไปอิหยังก็มากมายกับเด็กน้อยเถาะ
อ้าว
อะไรอ่ะอุ้ย
ทำไมลำเพลินมีสองหน้าล่ะ
มาด้วย
ลำเพล
แต่งตัวไหมิเนี่ย
น
แต่งตัวเร็วๆ
พี่ทีไม่ขึ้นเหรอ
บางทีเราก็บ่ต้องไปอ่านดอก
ขึ้นเร็วๆ
บอบอบอ
มัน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 บ่
ขึ้นเถอะ
มันบ่ได้ดีกับเรา
จะขึ้นไหมโอเคเห็นไหมน้องขึ้นแล้วไม่ควรแต่งหน้าให้น้องสิ แต่งหน้าไหม
ลำเพลินอยู่ไหนอ่ะ
แล้วพิธีขึ้นไหมอ่ะ
ไอจีขึ้นไหม
ทำไมไม่ขึ้นล่ะคะ
ก็ไปถามแม่เลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นแล้วขึ้นกับพี่โซเฟียนี่เร็วๆพี่โซเฟียไม่มีเพื่อนเต้นไหม
ไปกับพี่โซเฟียก็ได้เด็ก
ใช่เร็วเร็วเร็ว ลำเพลิน ลำเพลินคิดถึงจังเลย
มันโทรมาหากัน
ลำเพลินนี่แม่แม่แม่มีแม่งกับพี่อะได้มาเบิ้ง
อ่ะ
แม่น้องไม่รู้จักเมกัมเบีย
นี่นี่นี่มีแมงกะเปียน้อยพ่อมาติดผมเห็นไหมเห็น
อ่ะ
ผีเสื้อผีเสื้อไม่ใช่แมงกะเบี้ยอย่าไปฟังไม่พวงนะ
ไหมเนี่ย พูดอ่ะพูดอ่ะลูกขึ้นเต้น พูดอ่ะ